น้ำ
วันนี้หนุ่มมุนมาเล่นน้ำจ้ะ
อืม
น้ำไหล เป็นลำธารเลยนะจ๊ะ ระวังรถนะลูก มีป่าอ้อยด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของเรานะครับ ตรงด้านหน้านี้นะฮะ แล้วก็ยาวลงถึงนู้น วันนี้มากับลูกสองคนนะคะ น้องมนเดี๋ยวสวัสดีก่อนลูก สวัสดีสิก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลงมาดูที่นะครับ
อ๋อมาเร็วๆ
ไม่เอาลูกไม่ลงไปนู่นหมามีหมานะบ้านหลังเนี้ย ไม่เอา เถิบขึ้นมา น้องมนต์เถิบขึ้นมานี่ดีกว่าลูก ขึ้นไปดูข้างบนดูป่ะ เดี๋ยวหมาออกมานะ
พ่อมา วิ่งทอง
เดี๋ยวมนต์ขึ้นมานี่ลูกมา
ได้
มีปลาไหม วันนี้มาจับปลากับลูกสองคนนะครับ ปลา ปลาบืนหุ้ยตรงนี้ตัวอะไรลูกมาดูดิ
อะ
นี่นี่
อะไร ไหน ไหน ไหน
เนี่ยนะมันลอยอยู่นะ เห็นปะ หนูไม่เห็นเหรอ
เห็นมานี่ดูไหมว่ามันคืออะไรเพราะมันอยู่ตรงนี้นั่น มันยิ่งมีตรงนี้ นี่ นี่ คืออะไรรู้ไหม พยาธิ
ไหนไหนไปจับนะลูก
นี่
อุ้ยอย่าไปจับมันนั่นน่ะ
นี่ตรงนี้มันยิ่งมีพยาธิ
สมมุติรถมาลูก
เออ
จ้ะ
คันเดิมว่ะพ่อคันเดิมว่ะ เดี๋ยวหนูหาค่ะ
วันนี้หนุ่มมันมาหาปลาบืนนะครับ
อุ้ยพ่อเจอก้อนหินสวยหนูเอานะ
อืม วันนี้มาดูปลาบืนกับลูกครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
น้ำไหลจ้า
มาดู
อุ้ยพยาธิตัวใหญ่ไม่เอา
เอาออกมาดูได้ไหม
วันนี้พาลูกมา
มาแน่
อันนี้ทัศนศึกษานอกเรียนเฮ้ยเฮ้ยเอาไปให้นกเราไหม
ไส้เดือน เออ
ไปเอาถุงมาใส่ไปลูกไปถุง เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนก็ได้
ไม่เดี๋ยวมันจะหาย อู้พ่อมันจะกระดีมาก มันจะขวยขวย หาค่อยๆหา
เอาไป เอาใส่ถุงมาม่าหนูก็ได้ไป
ไม่ได้
เอาเทมาม่าออก
อ่า
แล้วก็เอาเอานี่ใส่ถุงไปเลย
ไปพ่อไปเทมันจะหาต่อ
ไปเอาถุงมา เออ วันนี้เราจะเก็บไส้เดือนไปให้นกนะครับพอดีเรา
เจอนกตอนเช้า
พอดีเจอนกกับลูกสองคนนะครับนกมันตกจากรังนะครับฝนตกแรงมาก
เออ โอ้ยแกจะไปไหน
ก็เลยมาเก็บไส้เดือนกับลูกสองคนนะครับ เดี๋ยวเอาไปป้อนอาหารนกนะฮะเดี๋ยวค่อยดูคลิปนั้นต่อเลยนะครับ
เอ้ยพ่อ
เดี๋ยวเราจะเก็บไส้เดือนกันก่อนนะครับ
มันหนี เอ้ยพ่อมันหนี
เดี๋ยวพ่อไปเอาถุงก่อน
เก็บ
ไหนดูดิตัวอะไร
เก็บเก็บ
นะนั่งไงดี
มันมัน อยู่ไหน ยังไงพ่อ
ไหนนะให้ดูดิดูดิ
มันไหล
ดูดิ ดูก่อน ไหนไหนไม่เห็นอ่ะ
นี่
โอ้นี่ครับกำลังเลื้อยขึ้น
พ่อ
หลังมือ
มันหนี ไปเอาถุง